อ้าวเจอรี่สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อืม
โอ้โห
โอ้ยแหมเจอรี่มาก่อนพี่อีกแล้วแต่ว่าพี่ก็มาทันเวลาพอดีนะรู้สึกว่าจะมาทันเวลาพอดีกับการที่จะทักทายคุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อถ้างั้นเราก็ทักทายคุณผู้ชมเลยเห็นมานั่งเรียบร้อยแล้วด้วยสวยแล้วสง่าแล้วพร้อม
ได้เลยครับ โอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคะ
ครับมาพบกั่บรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมแล้วก็คุณน้ำผึ้งนะครับก็เป็นรายการที่จะมาคอยให้กำลังใจกับคนที่
ค่ะ ค่ะ
กำลังท้อแท้หรือประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็ดูแล้วว่าเหมือนกับว่าเจอรี่เนี่ยน่าจะมีแบบว่าคนที่จะนำเสนอในรายการของเราในวันนี้แล้วแน่ๆเลยเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ก็เตรียมครับนี่ผมนั่งดูนี่ผมดูใน Facebook ครับไล่ดูเพื่อนผมหลายๆคนนะครับเอ๊ะเริ่มกลับไปอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดไปทำสวนทำนาทำไร่ดูบรรยากาศแต่ละคนแล้วดูมีความสุขด้วยนะครับ
อืม อืม พี่ก็มีเพื่อนที่บอกว่าทำนาทำสวนทำไร่
ครับ
แล้วไอ้การกลับไปทำนาทำสวนทำไร่เนี่ยมันเกี่ยวกับแขกรับเชิญยังไงเนี่ยฮะ
โอ้โหเกี่ยวสิครับเพราะว่าแขกรับเชิญที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีความสามารถในเรื่องการทำสวนทำนาปลูกผักปลูกผลไม้นะครับ
อืม
เรียกได้ว่าสิ่งที่ทำอยู่บนพื้นที่ที่ว่ามีมูลค่ามหาศาลกลางใจกลางกรุงเทพด้วยครับ
เดี๋ยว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 รู้สึกว่ามันจะคุ้นๆมากๆเลยเจอรี่เคยเล่าให้พี่น้ำผึ้งฟังใช่ป่ะ
ใช่ครับแขกรับเชิญท่านนี้คืออาจารย์สมโภชทัพเจริญครับ
อ๋ อ น่านไง
โอ้โห
เห็นไหม
พี่เพิ่งรู้ไหมครับว่าไปถ่ายรายการครั้งนั้นครับผมมีโอกาสได้ลงไปในแปลงนาครับ
อื
ไปโยนกล้าและเป็นการทำครั้งแรกในชีวิตของผมด้วยนะครับ
ม ค่ะ
อยากจริงๆครับอยากจะให้คุณผู้ชมรวมถึงพี่น้ำผึ้งได้เห็นภาพบรรยากาศในครั้งนั้นที่ผมไปถ่ายรายการ
ค่ะ
ไปดูพร้อมกันดีไหมครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ อาจารย์สมโภชทัพเจริญอดีตอาจารย์ประจำศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนผู้ก่อตั้งฟาร์มเกษตรแอดบางขวดบนพื้นดินมรดกเนื้อที่ 50 ไร่ในซอยนวลจันทร์ 56 อาจารย์มีความตั้งใจว่า บั้นปลายชีวิตนะครับจะมาทำเกษตรบนผืนดินบรรพบุรุษผืนนี้โดยจัดสรรพื้นที่ทำนาปลูกผักปลูกผลไม้ทำบ่อเลี้ยงปลา รวมถึงร้านค้าและร้านอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบของตนเองโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางครับภายใต้คอนเซปต์ Farm to Table ส่งตรงถึงผู้บริโภคนั่นเองครับ
คอนเซปต์ Farm to Table เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลยเนาะเจอรี่
ใช่เลยครับนอกจากจะได้ทานอาหารที่สดใหม่ปลอดสารแล้วนะครับยังได้รับรู้เรื่องราวที่มาที่ไปของอาหารที่เราทานด้วยครับ
เยี่ยมเลยเจอรี่ ตอนนี้พี่อยากจะคุยกับอาจารย์สมโภชแล้วล่ะ
โอ้เหมือนกันเลยครับก็อยากจะไปอัปเดตอยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะร้านค้าและร้านอาหารของอาจารย์ครับผมเชื่อว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้
อืม
และอยากดูนะครับว่าวิธีการของอาจารย์ในการแก้ไขสถานการณ์นั้นทำยังไง
อืม
ครับ
งั้นรอช้าทำไมอ่ะ เราวิดีโอคอลไปหาอาจารย์กันเลย
โหดีเลยครับ
อ๋อ
ผมว่าเดี๋ยวในเบรกหน้าจะวิดีโอคอลไปพูดคุยกับอาจารย์กันพร้อมๆเลยเนาะครับ
โอเคค่ะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับโอ้โห พี่น้ำผึ้งครับนี่อาจารย์สมโภชครับอาจารย์ครับคุณน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ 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 ได้ยินชื่ออาจารย์มานานแล้วค่ะ
ครับผม
ได้เห็นอาจารย์แบบว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ
เอ่อ
แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนได้เจอตัวจริงค่ะ
ครับโอ้
<laughs> ค่ะ
ครับครับยินดีครับ
เล่า ครับผมเล่าให้คุณน้ำผึ้งฟังว่าถ้าเกิดได้มีโอกาสไปที่แอดบางขวดจะรู้สึกว่าโอ้โหแบบจะทึ่งครับว่าในกรุงเทพจะมีปอดที่ใหญ่ขนาดนี้มีสวนที่เหมือนแบบเอ๊ะไม่น่าเชื่อว่าเป็นกรุงเทพครับอาจารย์ครับตอนนั้นที่ผมไปจำได้อาจารย์ใช้วิธีปลูกนาแบบเป็นนายโยนใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม โอ้ อืม
ทุกวันนี้ยังใช้รูปแบบในการปล
อ่าใช่ครับใชู่
กข้าวเปลี่ยนรูปแบบบ้างไหมครับ
เราเปลี่ยนแล้วครับเราเปลี่ยนเนื่องจากว่าการทำนาที่ว่าเป็นนาน้ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ดินเป็นดินเหนียวเดิมเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยผลผลิตได้ไปเต็มที่เพราะว่าในพื้นที่นั่นน่ะเราใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับอันแรกเลยครับ ข้างๆคูน้ำเนี่ยเราก็ทำเป็นร่องน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลาดุกสำหรับเอาไว้ผัดฉ่าขายที่ร้าน เวลาที่เราทำนาเนี่ยน้ำที่เป็นเลนเป็นตมเนี่ยนะครับที่เป็นปุ๋ยนะครับมันจะไหลลงไปอยู่ในบ่อนะครับมันก็เลยทำให้หน้าดินที่เป็นปุ๋ยเองเนี่ยหายไป
อืม
ส่วนคันนาเองเนี่ยที่เราใช้ในการปลูกเมลอนเองเนี่ยนะครับเราก็ยังปลูกอยู่ ไปไปมามาแล้วเนี่ยปรากฏว่าผลผลิตของข้าวของเราเนี่ยมันก็ดีหนหนึ่งตอนที่เราตักเลนขึ้นมา แล้วว่าเสียไปหนหนึ่งตอนที่เลนเนี่ยมันไหลกลับไปอยู่ในบ่อ นะครับเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบสมัยเลย ดินเหนียวจากบรรพบุรุษที่ให้มาบนพื้นนาเราเนี่ยเราไม่เอาแล้ว นะครับเราก็จำลองแปลงผักของเราเนี่ยที่สามารถปรับปรุงดินได้เนี่ยนะครับ ลงมาวางในอนาของเรา นะครับมีการทำเป็นแปลงยกร่องขึ้นมาแล้วก็มีการที่จะเอาพวกเศษขยะซึ่งเกิดจากการที่เราหมัก พวกผักตบชวาธูปเรือสีหรือหญ้าที่เรามีอยู่ในแปลงของเราเนี่ย นะพอมันย่อยสลายแล้วเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยหมักพวกนั้นนะครับ ใส่ลงไปในกระบะที่เราทำไว้บนพื้นนาแทนนะฮะมันก็เลยทำให้ดินของเราเนี่ยเหมือนกับดินที่เราแปลงผักยกร่องขึ้นมาแต่ว่ากลายมาเป็นพื้นนาที่เราใช้ปลูกข้าว นะฮะน้ำนะฮะเราก็จะไม่ให้น้ำมันขังหรอก รอน้ำเอาไว้เฉพาะแค่รากข้าวเนี่ยมันลงไปกินได้ส่วนพื้นนาเองก็แห้ง เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับการทำข้าวไร่ผสมกับข้าวน้ำข้าวไร่คือบนแปลงเองไม่มีน้ำ ส่วนข้าวน้ำก็คือใต้รากของมันมีน้ำขังอยู่ นะครับผลผลิตที่ออกมานะครับ รอบหนึ่งกับรอบสองที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะมันได้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นจากแม็กซิมัมหรือว่าจำนวนสูงสุดของพันธุ์นั้นที่กำหนดเนี่ย ไปอีกครึ่งเท่าตัว
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อดีกว่า
เขากำหนดว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยได้ถึง
ดีกว่าเดิม
500 กิโลต่อไร่
อืม
แต่เราเนี่ยได้ถึง750กิโลต่อไร่แล้วเราก็คิดว่าการที่เราปรับปรุงพื้นนาของเราที่มันเป็นกระบะแบบนี้ได้แล้วก็ปลูกข้าวได้นะฮะ
อืม
มันจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ ผมต้องการแค่ประมาณ2เท่าตัวของสูงสุดที่กำหนดโดยพันธุ์ ก็คือประมาณ500 700ถึงประมาณ800-900กิโลเนี่ยผมพอใจกับสิ่งที่ทำวันนี้แหละ
อาจารย์ครับแล้วมันยุ่งยากกว่าเดิมไหม
อืม
นะ
ครับ
มันยุ่งยากกว่าเดิมไหมมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยมันยุ่งยากเฉพาะเวลาที่เราทำวันแรกอะนะครับตอนแรกที่เราทำแปลงขึ้นมาอันนั้นโกลาหลนิดหน่อย นะฮะเพราะว่ามันยังไม่เคยมีใครเขาทำมาก่อนนะแต่หลังจากการที่เราทำได้เสร็จปั๊บในแปลงหนึ่งแล้วเนี่ยเราทำแปลงที่สองณวันนี้เองเนี่ยเราลดต้นทุนไปได้อย่างมหาศาลในรูปแบบของที่เราทำแบบเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยก็กลายมาเป็น generation ที่สองแล้วจากการทำนาน้ำหล่อตรงนี้ นะฮะก็คิดว่า มันคนที่ทำนาแบบ intensive หรือว่าแบบตัวของพิถีพิถันนะฮะแบบการทำนาปราณีตนะครับ เราก็จะใช้พื้นที่แค่นิดเดียวในการที่เราจะได้ผลผลิตมากขึ้น นะฮะมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเนี่ยทำลงไปแทนที่ว่าทำลงไปจะดีมั่งไม่ดีมั่ง นะแต่อันนี้เราทำเนี่ยเราหวังผลได้ตลอดเลยครับเพราะว่าเราสามารถปรับปรุงดินของเราได้ตลอด
ทำไมอาจารย์ถึงได้เรียกวิธีการทำนาแบบนี้ว่าเป็นนาน้ำหล่อคะ
ของเขาเนี่ยเขาคือน้ำขังนะครับเขาเอาน้ำไปขังแต่ของผมหล่อไว้จะพอแค่รากมันจะข้างบนแห้งข้างบนนี่แห้งเหมือนนาไร่แต่ข้างล่างมีน้ำให้รากข้าวกินได้
โอ้
อ๋อค่ะค่ะ
นะ กอต่างของนาของเราก็จะดีเนื่องจากว่าไม่มีอะไรไปเบียดบังในเรื่องของ ข้าวที่จะแตกกอได้มากขึ้น นะความสมบูรณ์ของข้าวของเราก็จะดีขึ้นเพราะว่าแก๊สใต้ดินสามารถที่จะระเหยออกไปโดยที่ไม่ไปทำให้รากของมันเองเนี่ยหายใจไม่ออก นะฮะหลักการต่างๆเองเนี่ยก็เป็นการที่ว่าเราคิดดัดแปลงจาก คุณลักษณะของหรือนิสัยของข้าวเนี่ยนะครับเอามาใช้กับ นาของเราที่เราคิดทำขึ้นมาแบบปานนีตนะ
ค่ะอาจารย์ใช้เวลาในการคิดเนี่ยนะคะจนเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะสำเร็จเนี่ยใช้กี่เดือนนะคะระยะเวลา
รอบแรกเลยเนี่ยประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับเพราะทำไปคิดไปแต่ตอนถ้าเกิดว่าเราทำได้ปั๊บเรียบร้อยคนที่มาดูของเราแล้วเนี่ยเราก็จะอธิบายว่าอันนั้นมันไม่ดีอย่างนี้อันนี้ไม่ดีอย่างนั้นนะถ้าเกิดคุณจะทำคุณควรจะทำแบบนี้นะ ฮะถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ได้เสร็จปั๊บเนี่ยคนที่มาดูแล้วรูปแบบผมใช้งานได้แล้วเนี่ยนะฮะเขาคิดแป๊บเดียวแหละครับเขาทำได้เลยโดยที่ใช้ทุนไม่เยอะนะครับแต่ต่อมาเสร็จปั๊บเมื่อวิจัยเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วรูปแบบของการใช้จริงก็ใช้ทุนไม่เยอะขนาดนั้นเอง
ครับ
ค่ะและอย่างนี้คนที่เขามีความสนใจอยากจะมาเรียนรู้วิธีการทำนาน้ำหล่อตรงนี้จะสามารถมาเรียนรู้ได้ไหมคะ
ครับยินดีครับแวะเข้ามาดูเลยครับ
ค่ะ
อืมโหค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่เปิดใครจะมานี่เข้าออกคืออาจารย์แบบให้อิสระเลยครับ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ความโชคดีถ้าเจออาจารย์อาจารย์จะได้ช่วยสอนและอธิบายได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับนอกจากเรื่องของทำ
ครับก็จะบอกถึงความผลเสียมากกว่า นะอันไหนที่มันเสียอันไหนที่มันไม่ดีก็เอาอย่าไปทำตามผมที่อันที่ผมเห็นว่ามันดีแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้เหมาะสมของคนที่เขาจะท
อืมคือ
ค่ะอาจารย์
ำเพราะว่ารูปแบบของเราลอกเลียนกันไม่ได้หรอกครับเนื่องจากว่าแต่ละพื้นที่แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน ดูรูปแบบของผมไป ดูข้อเสียที่ผมบอกไปแล้วไปปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับตัวของคุณที่จะทำ
แสดงว่าอาจารย์ลองผิดแล้วก็ให้คนที่มาเรียนรู้ได้เอาวิธีที่ถูกต้องไปใช้นะครับ
อืม ค่ะ
อาจารย์ครับผมเล่าให้คุณน้ำผึ้งฟังนะครับว่าอาจารย์ไม่ได้ทำแค่แปลงข้าวหรือนาข้าวอย่างเดียวครับยังมีพืชพันธุ์หลากหลายชนิดเลยนะครับและสิ่งสำคัญหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่นั่นก็คือการทำเมลอน
อืม ค่ะ
in cordon dome
อือฮึ
และใครอยากทานก็ต้องมา pre-order สั่งก่อนด้วย
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับยังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นไอ้หลักส่วนหนึ่งอะไรครับนะฮะสำหรับฟาร์มของเรานะครับ
และเป็นไงครับ feedback ผลตอบรับจากลูกค้ายังดีไหมครับ
ตอนนี้เองเนี่ยก็ซาไปเยอะนะครับเนื่องจากว่า คนที่แวะเวียนเข้ามาต่างๆพวกนี้เองเนี่ยก็น้อย
ครับ
นะครับบางทีจองเอาไว้เนี่ยเราโทรไปเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากจะมารับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมครับ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยคนที่การเกษตรก็ติดขัดปัญหาเรื่องการตลาดไปทั้งหมดแล้วครับ
อ
อื
มโหทั้งเรื่องการ
ื ม
แต่เราก็ยังปลูกอยู่นะฮะเราก็ยังปลูกอยู่ประมาณสัก
เดินทางเศรษฐกิจ
เกือบพันต้นนะฮะ
ค่ะ พูดถึงนะคะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทำเกษตรที่แบบว่า ทำทุกอย่างแล้วก็มันรู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์ไปทุกๆทางเลยนะคะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการปลูกเนี่ยนอกจากปลูกเมลอนปลูกข้าวอาจารย์ยังปลูกอะไรอีกคะ
เรามีผักครับเราปลูกผักเนี่ยเป็นหลักใหญ่อีกตัวนึงนะครับเราปลูกผักสลัดนะฮะก็จะมีพวกตระกูลโอ๊กตระกูลคอสต่างๆนะครับรวมทั้ง
ครับ
ค่ะ
คะน้าเครล นะต่างๆพวกนี้เองนะครับเราก็จะใช้ในร้านอาหารของเรารวมทั้งการขายสำหรับคนที่อยากจะซื้อกลับบ้านด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
นะก็มีผัก
ค่ะ
นะมีแก่นตะวันวันนี้ทำแก่นตะวันไว้อีกหน่อยนึงนะฮะ
โอ
อืมครับ
้
เนื่องจากว่าการดอกของมันสวยๆแล้วก็ได้เอาหัวของมันเนี่ยไปประกอบอาหารขายที่ร้านอาหารของเรา
โอ้โหอาจารย์ครับผมแอบติดตามเพจของอาจารย์อยู่นะครับมีการถมที่ดินทำอะไรเพิ่มเติมด้วยแสดงว่าอาจารย์น่าจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับครับก็จริงๆแล้วการถมที่ดินเองเนี่ยเพื่อจะทำที่ก่อสร้างนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนหลัง เมื่อยุคนี้มันมาถึงเนี่ยก็เลยหยุดก่อสร้างไปก่อนก็เลยใช้ที่ดินตรงนั้นเองเนี่ยนะหันกลับเข้ามา ทำการปลูกพืชเข้าไป
โอ้โห
นะฮะเพราะว่าไม่เพื่อไม่ที่ว่าง
อืมค่ะ
ดีเลยครับอาจารย์ถ้างั้นเดี๋ยวในเบรกหน้าเรามาให้อาจารย์คุยถึงเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ของอาจารย์ว่าเป็นอะไรดีไหมครับ
ดีค่ะดีค่ะ
ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ครับและตอนนี้นะครับเรายังอยู่กับอาจารย์สมโภชทัพเจริญอยู่นะครับกำลังพูดคุยกับอาจารย์ต่อในเรื่องของโปรเจกต์ที่อาจารย์มีการถมที่ดินว่าทำอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมปลูกแก่นตะวันไปครับ
ค่ะ
คือแก่นตะวันเองเนี่ยมันเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยที่มีหัวเหมือนขิงข่านะครับแต่มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
อืม
นะเนื่องจากว่าในหัวของมันมีสารตัวเขาเรียกว่าอินนูลิน
ครับ
สารตัวนี้เองเนี่ยมันจะยับยั้งเรื่องของการดูดซึมแป้งและน้ำตาล
อืม
นะก็เหมาะสำหรับคนที่รักษาสุขภาพนะฮะ
อืม
แก่นตะวันสามารถนำไปทำอาหารได้เยอะแยะมากมายเราก็เลยปลูกทั้งแก่นตะวันเพื่อนำไปทำอาหารและดอกของมันเนี่ยมันจะเหมือนทานตะวันดอกเล็กๆกันนะครับ
ครับ
นะขึ้นเป็นทุ่งเลย
อืม อ
นะมันก็เหมาะสมอีกอย่างหนึ่งว่า
ืม
เป็นไม้ดอกซึ่งเราสามารถใช้หัวมันทำอาหารได้ด้วยก็เลยนำแก่นตะวันมาปลูกในที่เรา
อืม อืม
ค่ะแล้วมันทำเมนูอะไรอร่อยบ้างคะ
ก็เขาใช้แก่นตะวันในการผัดกะเพราเองในการที่จะนำมาประกอบอาหารอย่างอื่นเยอะแยะมากมายไปทำเป็นน้ำผลไม้คั้นเติมรสชาติต่างๆลงไป
อืม โอ้เรียกได้ว่ามาทำเป็นเมนูสุขภาพได้เลยนะครับก็
ค่ะค่ะ
ลดความอ้วน <laughs> แต่ลดการยับยั้งการดูดซึมพวกไขมันและน้ำตาลด้วยใช่ไหมครับครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เขาเรียกสารอินูลินครับ
โอ้ ครับอืม
ค่ะ
พี่พึ่งครับที่ฟาร์มของอาจารย์ครับเรียกได้ว่าผักที่ปลูกนี้สามารถเอาไปปรุงทำอาหารแล้วมาเสิร์ฟถึงโต๊ะได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
อาจารย์ครับร้านอาหารที่อยู่กลางน้ำครับทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ ปิด ไปหลายรอบแล้วครับ
โอ้
เนื่องจากว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ให้ เราหยุด ในเรื่องของการกินอาหารที่ร้าน
ครับ
นะแต่ว่าการที่จะมี Delivery ไปต่างๆพวกนี้เองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในคอนเซ็ปต์ของเราคนก็เลยมาน้อยลงการขายได้น้อยลงก็เลยก็ปิดไปชั่วคราวก่อนครับ
ค่ะ
อืม
นะตอนนี้ก็เหลือแต่ขายผักต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่ออกจากฟาร์มอย่างเดียว
ครับอืม
อืมค่ะอาจารย์ทำงานตรงนี้เนี่ยค่ะมีผู้ช่วยหรือลูกน้องไหมคะมีกี่คนคะ
ลูกน้องผมมีทั้งหมดเลย3คนในฟาร์มครับแล้วก็ที่ร้านอาหาร3คนครับนะฮะคนก็ยังมีงานประเภทพวกงานช่างต่างๆที่จ้างเป็นจ็อบต่างๆนี่อีกประหลาดประลายครับ
อ
อื
มครับโอ้แล้วตอนนี้มันเปิดไม่ได้แต่ก็จะมีลูกน้องเป็นเขาเรียกต้องคอยอยู่ช่วยดูแลด้วยใช่ไหมครับ
มค่ะ
ใช่ครับ ทุกอย่างที่มันมีชีวิตนะครับมันก็จำเป็นจะต้องมีคนเนี่ยคอยดูแลให้อาหารมัน นะถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าทั่วไปเนี่ยเราเลิกทันทีเลยเนี่ยนะครับ แล้วใครจะมาเป็นคนให้อาหารในสิ่งที่เรากำลังปลูกสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นผัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตรงนี้มาซึ่งปลายทางเราก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาผลผลิตของเราเนี่ยออกไปในรูปของอะไรนะยังไงมันก็ต้องสู้กันไประยะหนึ่งแหละครับ
อืม
ค่ะ
อืมโอ้
อืม
ก็เรียกว่ายังมีคนที่เราอยู่ด้วยกันนะครับก็ต้องคอยช่วยดูแลกันถึงแม้วิกฤตโควิดเข้ามาจะกระทบก็จริงแต่ก็ต้องอยู่กันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับก็ต้องอยู่กันไปครับ
อันนี้เรื่องร้านอาหารผมจำได้ผมไปเห็นจะมีเหมือนคล้ายๆตลาดเป็นร้านค้าที่ขายของครับเป็นยังไงบ้างครับตรงนั้นได้รับผลกระทบ
อือฮึ
ฮะ
ไหมหรือยังเปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่ครับตอนนี้ก็เหลือแต่ขายผักครับนะเหลือขายผักผลไม้เมลอนต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ยังพอที่จะไปได้แต่ว่าราคาหรือผลผลิตต่างๆพวกนี้ที่ออกมาเองเนี่ยก็เดิมทีเดียวเนี่ยวันนึงเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ3-4,000 บาทตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก300-400 บาทนะครับ
โหมันหายไปอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับหายขนาดนั้นเลยคนจะไม่มีผ่านเลยครับ
แล้วอยู่กันได้เหรอครับถ้ารายได้มันลงไปขนาดนั้นนะครับ
ก็เอาทุนเก่ามาใช้ครับนะระยะหนึ่งเสร็จปั๊บเรียบร้อยเราก็ต้องมาประเมินสถานการณ์ว่า วันนี้ถ้าเกิดว่าจะสู้ต่อไปจนลมหายใจมันหมดหรือจะหยุดแล้วเก็บลมหายใจไว้หายใจต่อเมื่อวันนั้นมาถึงก็ต้องมานั่งนึกดูก่อนครับว่า
อืม
วันนั้นเนี่ยมันจะมาถึงเราวันไหน
ที่ร้านของอาจารย์อะนะคะมีผลิตผลของเกษตรกรคนอื่นเข้ามาร่วมอยู่ด้วยไหมคะ
มีครับมีครับนะฮะก็จะมี พวกผักต่างๆที่มาจากปากช่องนะฮะจากพวกเหล็กนะครับหนึ่งลายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
อีกลายนึงก็จะเป็นพวกไข่เป็ดไข่ไก่ต่างๆเนี่ยของพี่น้องตัวเองเนี่ยนะครับเข้ามาขาย
อืม
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องลดจำนวนในการที่จะรับเขาเข้ามาลงเนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน
อืมครับ
เพราะว่าคนที่มาซื้อของเราลดจำนวนลงไปมากมาย
ค่ะ อืม
ครับโอ้ถ้ามองดูเขาเรียกที่ฟาร์มของอาจารย์ผลผลิตก็ยังคงมีต่อเนื่องแต่ว่ารายรับที่เข้ามามันหายเกินครึ่งด้วย
ค่ะ อืม
อาจารย์วางแผนรับมือในอนาคตยังไงไหมครับถ้าเกิดภาวะวิกฤตโควิดมันกระทบเราต่อเนื่องไปยาวนานอย่างเนี้ยครับ
ครับต้องหยุดครับนะฮะหยุดเพื่อจะเก็บเอา
อืม
ตัวต้นทุนของเราเนี่ยเอาไว้ต่อสู้ใหม่เมื่อวันที่มันมาถึง นะฮะก็ต้องหยุดระยะหนึ่งครับ
อื
ค่ะ
ม โอ้พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดไม่ไหวก็ต้องหยุดเพราะงั้นมันไม่ได้ล้มคนเดียวล้มหมดทั้งหมดเลย
อืม อืมค่ะ อาจารย์จะมีไอเดียแบบดีๆเยอะมากเลยนะคะในตอนนี้ก็อยากจะให้อาจารย์นะคะในสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายๆคนเนี่ยนะคะเขาก็ต้องหาแนวทางที่จะต้องแบบว่าหาแนวทางออกในทางที่ดีอยากจะให้อาจารย์ให้กำลังใจ
ครับ
ครับ
กับ คนที่ชมรายการตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ครับทำยังไงก็ได้นะครับ เพื่อที่เอาตัวเองเนี่ยให้รอดก่อนถ้ายังวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปไม่ไหวจริงๆเนี่ยทุกเรื่องทุกคนเนี่ยก็ต้องหยุดตัวเองเพื่อจะรอโอกาสนั้นมาถึง แต่ถ้าเกิดเรายังดิ้นต่อไปนะครับเราก็จะหมดแรงหมดลมหายใจก่อนเราจะไม่มีโอกาสกลับมาสู้มันได้เลยนะฮะ มาหลายๆคนเองนะครับซึ่งมีภาวะต่างๆที่มันไม่เหมือนกันภาวะหนี้สินภาวะความเป็นอยู่ต่างๆพวกนี้เองเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะบอกว่ายังไงต้องรู้ว่าต้องบอกอย่างเดียวว่า ต้องดิ้นรนเอาตัวเองรอดให้ถึงวันนั้นที่เราจะกลับมาสู้กับมันใหม่
อืม อืม
แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะคิดยังไงก็ต้องรีบทำ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันไม่หยุดง่ายมันคงจะอยู่ต่อไปกับเราอีกนานพอสมควรกว่าจะฟื้นกลับมาใหม่ได้
ค่ะ
ครับ ก็
อืม
เรียกได้ว่าฟังอาจารย์พูดคุยในวันนี้ก็
ใช่ค่ะก็ได้ประโยชน์มากมายนะคะ
ได้ประโยชน์วิธีการพลิกตัวเองไม่อยู่นิ่งแล้วสามารถแก้ปัญหาไปเอาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสู้ได้ครับก็อย่าฝืนตัวเองเพราะว่าการล้มเราคนเดียวมันอาจจะล้มกับคนข้างๆด้วย
ค่ะ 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 อืมใช่ค่ะ
ก็ประเมินตัวเองด้วย
ค่ะ
ดูแลตัวเองให้ดีก่อนก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นแต่ทำตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อไม่เป็นภาระคนอื่นวิธีที่ดีที่สุดครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวและได้มาอัปเดตกันนะครับอาจารย์
ครับผม ครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำดีดังพ่อตลอดไป จะตั้งใจเหมือนพ่อที่สู้ทน
พี่ชอบแนวคิดของอาจารย์นะ เพราะว่าอาจารย์น่ะมีการปรับแนวทางในการทำการเกษตรให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำให้พื้นที่นั้นเกิดประโยชน์มากที่สุดด้วย
ใช่เลยครับช่วงก่อนโควิดก็มีโอกาสได้แวะไปที่แอดบางขวดอยู่บ้างนะครับแต่พอในช่วงนี้ก็ต้องก็เรียกต้องหลีกเลี่ยงงดการเดินทางครับอยู่บ้านดูแลสุขภาพของตัวเราเองรวมถึงคนในครอบครัวให้แข็งแรงและปลอดภัยจากโควิด-19
อือฮึ อือฮึ ใช่จ้ะ ค่ะ
ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ยกกาดสูงสู
<chuckles>
ง ใส่แมสเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนวันนี้เวลาของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อก็หมดลงแล้วค่ะ
ครับ
เราทั้งสองคนนะคะ ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้